มาดูรายละเอียดงานเครื่องนะครับ งานเครื่องอ่าเป็น ซี จี หนึ่งร้อยสิบ นะครับแต่ว่า มี up size นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ อ่าลงชุดห้าเกียร์นะครับ อ่าผมมาให้ดูรายละเอียดนะครับว่างานบิ้วหนึ่งคันนะครับมันทำอะไรมั่งนะ อย่างคันนี้นะคำว่างานบิ้วเนี่ยเครื่องติดวิ่งได้อย่างคันนี้ก็มา สภาพมาคือเครื่องติดนะครับแต่ เครื่องติดในที่นี้ก็คืออ่า มีบางอย่างที่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับกรณีงานบิ้วเราก็ต้องทำทำเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเราไม่ไม่ทำเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็งานออกมาก็มีปัญหานะครับ ผมให้ดูเพื่อให้คำนวณกับ สภาพรถของท่านนะครับที่สำหรับใครที่จะบิ้วงานนะครับว่ามันสมบูรณ์อยู่จริงไหมนะครับเครื่องผ่ามาแล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นเครื่องเดิมๆที่ผ่านการใช้งานมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับที่จะมาให้บิ้วงานอย่างเดียวนะครับประมาณว่าหรือลงพ่นสีประกอบคืนนะครับอ่าผมมาให้ดูเรื่องนี้นะอ่าอย่างอันนี้ผมจะไล่รายการว่าทำอะไรมั่งนะครับมีสั่งการอะไรเพิ่มนะครับ นอกเหนือจากงานอ่า ทำสีนะครับ อันนี้ว่างๆก็มาให้ดูนะครับอ่าคืออะไรยังไม่ครบนะครับแล้วก็ผมติดคิวงานอยู่ อ่าคิวอื่นก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับอ่าแต่ว่าอะไรมาบางส่วนงานงานคืองานอะไรมา บางส่วนผมก็เลยมาลงให้ดูนะ นะครับ มาไล่รายการคร่าวๆนะครับ เริ่มจาก อ่าแข้งล่างนะครับ ไล่งานสีก่อนแล้วกันนะครับงานสี อ่างานรถหลังๆมาเนี่ยถ้าเป็นสูบตั้งบางรุ่นนะครับผมจะ ถ้าเป็นสูบตั้งนะครับบางรุ่นบางคัน เสื้อฝาสองสองชิ้นเนี่ยผมจะยิงทรายปล่อยเลยนะครับเพราะปัญหา คือมันไม่ทน เรื่อง อ่าเรื่องสีนะครับทำสีแล้วไม่ทนนะ อย่างคันนี้นะครับมีงานยิงทรายก็คือยิงทรายแก้วมีสองชิ้นนะครับแล้วก็แข้งกลางครับแข้งกลางซ้ายขวาแล้วก็ ฝาครอบบนนะครับเป็นงานทำสีฝุ่นนะครับ สีฝุ่นฝาบนตรงรุ่นนะครับก็จะเป็นสีดำนะอันนี้เป็นดำเม็ดทรายก็คือสีฝุ่นนะครับ แข้งกลางก็จะเป็นสีฝุ่นนะครับซ้ายขวานะครับส่วนฝาข้างเครื่องซ้ายขวานะอ่าผมเป็นปัดเงานะครับงานที่นี่ อ่าถ้าเป็นอลูมิเนียมผมจะปัดเงานะครับจะไม่ชุบนะครับส่วนงานชุบจะเป็นงานชิ้นเหล็กนะครับเนี่ยอย่างพวกนี้นะ จะเป็นชิ้นเหล็กนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ชุบให้นะครับ อันนี้เป็นท่อยางท่อระบายนะครับเป็นอ่าสายสายท่อระบายที่ออกจากเครื่องนะครับด้านบนนะเป็นสายแท้เลยครับ แล้วก็มาเรื่องอ่าลูกสูบนะครับลูกสูบ ของเดิมนะครับ ของเดิม จากหนึ่งร้อยสิบนะครับอัพเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือตีปอกนะครับตีปอกแล้วก็ใส่ลูกสูบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเข้าไปก็ไซส์ยี่สิบห้านะครับไซส์ยี่สิบห้านะ up size นะครับจากหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตีปอกใหม่นะครับตีปอกใหม่ เพราะของเดิมมีปัญหาปอกนะครับที่เป็นตามดนะครับปอกเป็นตามดมาเนื่องจากรถจอดนานนะครับปอกเป็นตามด ส่วนข้อเหวี่ยงนะครับผมตั้งศูนย์อย่างเดียวนะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะสภาพยังถือว่ายังดีอยู่นะครับยังแน่นอยู่นะครับ อ่าลูกปืนอะไรก็ไม่ดังนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ฝาสูบนะครับมาดูฝาสูบว่าทำอะไรมั่ง ฝาสูบมีทำก็ ตีบ่าใหม่นะครับ ตีบ่าใหม่นะครับ แต่ว่าหลอดเดิมนะครับคือหลอดยังใช้ได้นะครับหลอดยังใช้ได้ผมก็ไม่ไม่เปลี่ยนให้นะครับ อ่าถือว่าหลอดยัง ฟิตอยู่นะครับใช้ได้นะครับแต่ว่าตีบ่าใหม่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ ไอดีไอเสียสองตัวนะครับ อ่า เนี่ยหลอดใช้ได้นะครับ ส่วนวาล์วนะครับสูตรเดิมของผมก็คือผมเทียบวาล์วรถยนต์นะครับเนี่ยจะเห็นว่า อ่า หน้าวาล์วมันจะสูงกว่านะครับสูงกว่าของของเดิมนะเห็นไหมเดี๋ยวผมถอดมาให้ดูเนี่ย เพราะผมตัดปัญหานะครับผมให้ดูวาล์วเดิมก่อน ผมตัดปัญหาวาล์วเทียมตามท้องตลาดนะครับที่มีปัญหาวาล์วขาดวาล์วอ่าแป๊บเดียวก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะเนี่ย จะเห็นบ่าวาล์วนะครับอันนี้ของเดิมนะ ก็ มันเป็นวาล์วเทียมตามท้องตลาดนะครับ คมยังกับมีดโกนนะครับ จะเห็นว่าบ่าวาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะหนานะครับ ใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับ แต่นะครับมันจะมี ตัดวาล์วนะครับของเดิมนะครับ วาล์วรถยนต์มันจะยาวประมาณนี้นะเราต้องตัดแล้วก็ อ่ากลึงร่องนะครับร่องเกือกม้าแล้วก็ชุบแข็งนะครับชุบแข็งตรงปลายนะครับเพื่อไม่ให้มันมันแตกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะในส่วนเนี้ย นะครับ แล้วก็ทำการ ตีหลอดไอ้ตีบ่านะครับ หลอดวาล์วไม่เสียผมก็ไม่ตีนะครับผมทำส่วนใหญ่ก็ตามสภาพการใช้งานนะว่า อะไรเสียหายเราก็ทำตามนั้นนะครับอันนี้หลอดถือว่าใช้ได้นะครับหลอดถือว่าใช้ได้เลย บ่าวาล์วนะผมให้ดูก่อนนะ เงาเงาเลยนะครับก็คือตีใหม่นะครับตีใหม่ให้ดูก่อนประกอบนะครับเผื่อประกอบไปแล้ว ทางเจ้าของรถสงสัยนะครับว่าตีให้จริงหรือเปล่านะครับคิดตังตีราคาตีบ่าแต่ว่าไม่ได้ตีใหม่ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาผมก็ให้ดูนะแต่ว่าวาล์วเนี่ยผมใช้ของรถยนต์นะครับสูตรผมนะแต่ตัดปัญหาเรื่องวาล์วเทียมนะครับตามท้องตลาดนะมันขาดง่ายแล้วก็เสียหายง่ายนะครับ ส่วนหลอดเนี่ยก็เป็นของเดิมติดรถมานะครับคือผมไม่ไม่ตีครับ อันนี้จะเป็นหลอดแท้หลอดอะไรก็ ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่ามันยังสภาพดีอยู่นะครับ สภาพยังดีอยู่ก็เลยไม่ไม่ทำนะครับมันจะบานปลายนะครับในส่วนฝานะ อ่าฝาก็เป็นยิงทรายนะครับยิงทรายแก้วนะครับยิงปล่อยเลยนะครับไม่ได้พ่นสีนะครับตัดปัญหาเรื่อง พ่นสีแล้วไม่ค่อยจะทนนะครับสูบตั้งนะ อ่าแล้วก็ระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์ผมใช้เป็น ห้าเกียร์นะครับเป็นชุดนี้นะ ห้าเกียร์สังเกตก้ามปูมันจะมีสามตัวนะสามตัวถ้าเกิดอ่าสี่เกียร์ก็จะเป็นสองตัวนะอันนี้ชุด อันนี้ชุดเดิมนะเนี่ย สี่เกียร์จะมีสองตัวนะครับ อ่าห้าเกียร์มันจะมีสามตัวนะครับสามตัวมีสามร่องหนึ่งสองสามนะครับ ชุดเกียร์ชุดนี้เป็นห้าเกียร์นะครับ แล้วก็มาดูอ่าชามคลัตช์นะครับ ชามคลัตช์เปลี่ยนใหม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนยกตัวนะครับเปลี่ยนตัว ตัวชามนะครับ ชามอลูมิเนียมแล้วก็ย้ำใหม่นะครับเปลี่ยนชุดอ่าลูกยางย้ำนะครับ ชุดนี้ที่เปลี่ยนออกนะครับ ก็จะมีลูกยางอยู่ด้านในนะถ้าชามคลัตช์ใครมันหลวมมันก็จะเปลี่ยนชุดนี้ครับชุดลูกยางนะ อ่าแต่อันนี้ที่เปลี่ยนเพราะว่าชามเป็นร่องนะครับเนี่ย เป็นร่องฟันเลื่อยนะครับจะมีปัญหาเข้าเกียร์ยากนะครับบางที คลัตช์มัน ไม่วิ่งนะครับมันต้องวิ่งสไลด์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นร่องฟันเลื่อยนะมีปัญหานะครับมีปัญหาแน่นอนเรื่องคลัตช์ วิธีแก้ถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่ก็ต้องปาดนะครับใช้ตะไบปาดให้มันเรียบนะครับก็ใช้ได้แต่มันจะดังนะครับมันจะดังเพราะว่าแผ่นคลัตช์มันห่างนะครับ ส่วนแผ่นคลัตช์ผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับแต่อันนี้ยังไม่ได้เบิกมานะแผ่นคลัตช์อันนี้เป็นของเดิมนะครับเนี่ย ห้าแผ่นเดี๋ยวจะเบิกแท้ใส่ให้นะครับ แผ่นแท้ก็ ใส่ของโนวาได้นะครับโนวามีมีแผ่นแท้ขายอยู่นะครับ เนี่ยแผ่นนี้ก็ตัดตัดเลาะมานะครับ อ่า นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เบิกมานะครับเพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบนะครับยังขาดอยู่ อย่างสองอย่างแกนเกียร์นะครับ แกนเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจาก ปลายแกนเกียร์ของเดิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับของเดิม ปลายแกนเกียร์มันสึกนะครับ อ่า อ่าเนี่ยนะครับตรงนี้นะ ปลายแกนเกียร์ตรงนี้นะครับมันสึกเนี่ยแบบนี้นะ อ่าก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับบางอย่างแบบนี้นะครับผมให้ดูนะครับเพื่อให้ศึกษาว่าเวลาจะนำรถมาบิ้วนะครับรถท่านอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับถ้าเกิดมันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงานบิ้วมันก็จะจบง่ายนะครับแล้วก็งบไม่บานปลายนะ แต่หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจว่างานบิ้วเออทำไมมันมันใช้งบสูงครับบางทีสภาพรถยกมาเนี่ยผมตีราคาให้เนี่ยเออทำไมตีราคาสูงจังนะครับผมตีราคารวมไอ้ของพวกนี้นะครับที่ต้องมาทำนะครับมันนอกเหนือจากงานบิ้วนะครับจะเห็นได้ว่าแม้แต่งานบิ้วเครื่องนะ อ่าเอาแค่งานรายละเอียดเรื่องเครื่องนะมีทั้งอ่างานยิงทรายงานทำสีฝุ่นนะครับงานปัดเงาอย่างเงี้ยงานเก็บงานชุบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ฝาอ่าปิดน้ำมันเครื่องครับกรองน้ำมันเครื่องผมก็ปัดเงาให้นะครับ เดี๋ยวท่อระบายผมก็เบิกแท้มาให้นะครับท่อระบายตรง ตรงแท้งเครื่องนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเนี่ยตรงนี้นะ จะมีตรงท่อระบายอยู่นะครับแล้วก็พวกซีลพวกประเก็นน้ำมันเครื่องหัวเทียนอะไรต่างๆครับก็ต้องเปลี่ยนหมดนะครับอ่าคือวิธีการฟิตเครื่องนะครับในบางส่วนนะ แต่บางท่านก็ยังมีอยู่หลายๆท่านนะที่หลังๆมาเนี่ยผมจะเห็นว่ามีติดต่อเข้ามาเยอะนะครับจะให้บิ้วงานนะครับแต่ไม่ยังยังไม่เข้าใจกับระบบว่าอ่าจะให้ผมบิ้วงานเนี่ยหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยผมบอกมันเป็นไปไม่ได้เลยรถหนึ่งคันนะครับเอาแค่งานทำสีงานยิงทรายงานชุบก็ไม่ได้แล้วครับหมื่นกว่าเนี่ยนะ อ่าอันนั้นคือถ้าหมื่นกว่านี่คือเข้าเนื้อผมเลยนะครับค่าแรงก็ไม่มีแถมยังต้องอ่าเข้าเนื้ออีกต่างหากนะครับมันทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่รถสมบูรณ์มามันก็จะทำราคาอีกราคาหนึ่งก็คือในส่วนนี้เราไม่ต้องทำนะมีงานบิ้วอย่างเดียวยิงทรายทำสีแค่นั้นเองครับแต่ในส่วนนี้เราไม่ต้องมาทำมันก็จะถูกลง แต่ส่วนใหญ่นะครับร้อยร้อยละแปดสิบที่ผมมามาบิ้วงานเนี่ยผมจะเจอแบบนี้นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีงานซ่อมเพิ่มเติมนะครับ ถ้านะครับถ้าสมมุติว่าผมไม่ซ่อมในส่วนนี้นะ ผมก็ใส่ไปเลยแบบเดิมนะครับมันก็มีปัญหานะครับพอทำเสร็จอ้าวมีปัญหาเรื่องเครื่องหลวมควันออกท่อหรือว่าเครื่องดังอะไรตามมานะครับก็จะเกิดปัญหาอยู่ดีแล้วก็ อ่าต้องต้องมานั่งถกกันทีหลังว่าทำไมไม่ทำให้เลยทีเดียวนะครับหรือว่าเจอบางคนก็จะบอกว่าทำไมช่างไม่แจ้งครับว่ามันเสียประมาณนี้ครับผมเคยเจอมาแล้วนะครับเพราะประสบการณ์ที่ทำงานบิ้วมาหลายหลายปีนะผมก็เลยเอาเอาประสบการณ์ในตรงนั้นนะมามาเป็นข้อ เปรียบเทียบแล้วก็มาปรับ ปรับใช้นะครับว่าถ้ารถมีปัญหาผมก็แจ้งไปนะครับว่าในส่วนนี้มีปัญหาจะเปลี่ยนไหมจะทำไหมนะครับอย่างอย่างคันนี้ก็อย่างเครื่องยนต์เนี่ยผมผมสตาร์ทเครื่องดูก่อนก่อนจะรื้อนะผมว่าอ่าท่อนล่างมันเงียบมันใช้ได้ผมก็บอกไปแล้วว่ามันใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่ว่าข้างบนมันมีควันอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาถอดออกมาเนี่ยลูกสูบนะปอกมันเสียก็คือปอกด้านในมันเป็นตามดนะครับถ้าคว้านแล้วมันอาจจะไม่หายนะครับถ้าคว้านแล้วไม่หายก็ต้องคว้านข้ามไซส์ประมาณนั้นนะครับพอคว้านข้ามไซส์เนี่ยมันอาจจะปอกหลุดนะครับปอกหลุดก็จะมีปัญหาอีกก็คือต้องตีปอกใหม่ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าปอกมา ก็ผมวัดไซส์มันมาเกินไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นก็คือมันจะได้ลูกเทียมนะครับปัญหาหลักเลยก็คือมันจะได้ลูกเทียมพอต้องการลูกแท้เราก็ต้องตีปอกไล่ลูกนะครับพอตีปอกทั้งทีเจ้าของรถผมก็ถามว่าใช้งานแบบไหนนะครับเขาบอกว่าอาจจะเอาไปวิ่งทางไกลหรือวิ่งทริปวิ่งเที่ยวผมก็เลยแนะนำว่า จากหนึ่งร้อยสิบถ้าอย่างนั้นก็อัพอัพซีซีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปเลยเพราะรถเราจะตีปอกอยู่แล้วนะครับนะครับก็เลยทำการตีปอกให้นี่ครับ ไม่ได้หมกนะครับคือตีปอกให้จริงๆนะครับตีปอกเราดูยังไงครับดูตรงนี้นะเห็นไหมมีร่องรอยตีปอกนะครับ ไม่ใช่ว่า ช่างประกอบไปแล้วตีปอกมาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ประมาณนี้นะครับผมเคยเห็นนะครับไปโพสต์กันตามกลุ่มนะอ่าผมก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับร้านผมหรอกแต่ว่าผมเห็นนะครับ แล้วก็มีปาดหน้าเห็นไหมปาดหน้าให้ตีปอกปาดหน้าให้บางร้านก็อาจจะตีปอกอย่างเดียวนะครับไม่ได้ปาดหน้าแล้วก็เสื้อฝาเนี่ยผมก็ยิงทรายนะผมตัดปัญหาเรื่อง เรื่องที่มันมีปัญหาเรื่องอ่าพ่นสีแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะอ่าในตระกูลสูบตั้งผมก็เลยคุยกับเจ้าของรถว่างั้นผมยิงทรายแก้วนะครับมันก็จะคล้ายๆกับพ่นสีนะทรายแก้วนะครับแต่ต้องเป็นทรายแก้วนะไม่ใช่ว่ายิงทรายธรรมดาถ้าเรายิงทรายธรรมดามันก็จะดำนะครับก็จะเป็นยิงทรายลอกสีธรรมดามันก็จะดำนะแต่นี่ผมยิงทรายแก้วนะครับ ในส่วนอื่นนะครับต้องต้องรอประกอบก่อนแล้วก็ถึงจะรู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะในส่วนนี้ผมให้ดูรายการนะครับก่อนจะประกอบนะครับ เพราะถ้าเราประกอบไปแล้วนะครับพูดไปก็ไม่เห็นภาพอยู่ดีไม่รู้เรื่องนะครับบางคนก็ไม่รู้เรื่องมองภาพไม่ออกนะอ่านะครับอันนี้ก็มีนี่ครับที่มีผมอยากให้ดูหลักๆเลยนะครับงานบิ้วหนึ่งคันครับ มันมีทำเครื่องเพิ่มเติม มันมีเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับมันมีซ่อมบำรุงเพิ่มเติมแข้งนี่ก็เปลี่ยนนะครับข้างหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน แข้งเปลี่ยนซีกหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยด้านในนะครับผมให้ดูนะยิงทรายแก้วมาทั้งหมดนะครับใสๆนะครับภายนอกก็ทำสีนะครับเป็นสีฝุ่นนะครับสีฝุ่นหรือว่าสี powder coat นะครับใสๆนะ อ่าตรง แข้งข้าง อ่าข้างนี้นะครับที่เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเป็นมือสองนะครับผมหาให้ก็คือ ประเด็นหลักที่เปลี่ยนนะครับตรงนี้แตกร้าวมานะครับแล้วก็มีร่องรอยเชื่อมมานะครับคือซ่อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับซ่อมมาแล้วปัญหาคือถ้าเราซ่อมเพิ่มเติมนะครับมันก็จะบานปลายนะครับซึ่งผมเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แพงสามร้อยบาทนะครับ มันก็ถูกกว่าที่เรามานั่งซ่อมที่จะเสี่ยงที่จะซ่อมแล้วไม่จบหรือแพงกว่านะครับผมให้ดูก่อน อ่านี่เป็นแข้งเดิมนะครับ แข้งเดิมก็จะมีปัญหาร้าวเห็นไหมตรงนี้ร้าวมาแล้วก็มีร่องรอยซ่อมมาก่อนนะครับคือมีร่องรอยเชื่อมมาเชื่อมอลูมิเนียมนะครับถ้าเกิดเอาแข้งเดิมไปซ่อมนั่นก็คือบานปลายแพงกว่าสามร้อยแน่นอนนะครับหนึ่งเชื่อมอลูมิเนียมนะครับแผลแค่นี้ต้องมีสองร้อยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องขึ้นเครื่องกลึงเพื่อปาดนะครับแล้วก็รูเนี่ยมันก็จะไม่ตรงแล้วจะมีปัญหานะถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเวลาสตาร์ทเนี่ยรูดนะครับเพราะว่าเฟืองมันไม่เกาะนะครับตัวอ่าในตระกูลสูบตั้ง ซี จี เจ เอ็กซ์ จี แอล เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเรื่องสตาร์ทแล้ววืดหายถ้าดูจากสายตาดูดีนะมันมันรูมันเริ่มเริ่มเป็นรูปไข่แล้วนะครับ แล้วมันจะหาองศาไม่เจอนะถ้าผมเชื่อมผมก็ต้องเชื่อมแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อมมาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เจาะรูใหม่แล้วก็อ่าขึ้นเครื่องกลึงปาดหน้านะครับ ทำให้งบประมาณตรงจุดนี้เกินหกร้อยแน่นอนผมบอกเลยเกินหกร้อยนะครับแต่นะครับเอาง่ายเอาง่ายๆเลยนะครับ อ่าเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งมัน ข้างข้างแข้งข้างขวาไม่มีหมายเลขครับเราเปลี่ยนเลยเนี่ยสามร้อยบาทถูกกว่านะครับแล้วก็สภาพดีนะครับคือสมบูรณ์แล้วผมลองผมลองประกอบไปแล้วนะครับว่าเบ้าตรงนี้มันหลวมหรือเปล่าก็ไม่หลวมนะใช้ได้นะครับ ถ้าเราซื้อมือสองมาระวังในตรงนี้นะครับเบ้าหลวมนะครับเครื่องดังนะแต่นี้คือผมรื้อเครื่องที่อยู่ในร้านให้เลยนะครับก็สละเครื่องให้เลยนะครับอ่า ประมาณว่าฆ่าช้างเอางานะครับโดนคำหนึ่งละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงานเครื่องนะอ่าเดี๋ยวให้ดูอะไรเก่าก่อนยังไม่ได้ล้างนะประมาณนี้นะ แผ่นคลัตช์นี่เปลี่ยนแน่นอนครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผ่นแท้ให้นะครับแผ่นแท้เดี๋ยวมีคนถามอีกแน่นอนมันมีขายไหมนะครับของโนวานะครับใส่ได้นะไปเบิกได้เลยนะครับตามร้านทั่วไปมีขายตามท้องตลาดนะครับแผ่นหนึ่งแล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็หลัก อ่าหลักสิบบางร้านก็หลักร้อยแล้วแต่นะครับแผ่นแท้นะมีขายของ Honda นะ ในส่วนของชุดเฟืองกระเดื่องตีนผีอะไรต่างๆนะเฟืองล่างนะครับผมไม่เปลี่ยนให้เพราะว่าสภาพยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า ยังถือว่าโอเคอยู่แต่จะมีทำเพิ่มก็ในเรื่องระบบไฟนี่แหละเดี๋ยวผมจะผมจะแปลงให้ใหม่ทั้งหมดเลยเพราะมันยังเป็นหกโวลต์อยู่นะครับอ่าในส่วนนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย แม่เหล็กก็ถือว่าใช้ได้สภาพดีนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับส่วนของอ่าชุดไฟนะครับยังเป็นหกโวลต์แน่นอนนะครับรุ่นสามสายสี่สายเนี่ยแบบนี้นะผมรื้อระบบทิ้งหมดนะครับแบบนี้นะไม่งั้นไม่จบนะครับอ่าในส่วนนี้เดี๋ยวทำให้ทีหลังนะครับ อ่าชุด อ่าชุดเกียร์ถ้าใครขาดอยู่นะครับเผื่อเจ้าของรถเขาขายนะเนี่ยอ่าชุดนี้สี่เกียร์นะครับอ่าขายต่อนะครับ หลักร้อยติดต่อมาได้เลยนะครับเจ้าของรถขายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขายให้เป็นทุนทำรถนะครับ อ่าในส่วนในส่วนอื่นไม่มีอะไรนะครับกระเดื่องก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่เดี๋ยวผมต้องล้างน้ำมันคราบน้ำมันให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยว ก่อนจะประกอบนะชุดนี้ก็ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ แต่ทางเจ้าของรถนะครับบางคันเนี่ย ไฟเขียวนะครับบอกอะไรไม่ดีเปลี่ยนให้หมดนะครับแท้ได้แท้ไปเลยนะครับแต่ระวังอย่างเดียวนะครับงบบานปลายนะครับผมแจ้งไปเลยนะอ่าสั่งงานเปลี่ยนอย่างเดียวแท้อย่างเดียวระวังงบบานปลายนะผมทำมาเยอะแล้วนะอ่าชุดถ้วยน้ำมันนะครับพยายามถอดล้างนะถ้าใครไปไปผ่าเครื่องที่อื่นหรือว่าทำกันเองนะผมเห็นหลายร้านนะนะหรือว่าหลายคนนัดผ่ากันเองนะไม่ไม่เปิดนะครับไม่ไม่ถอดมาล้างนะครับคือเปิดแต่ว่าไม่ถอดมาล้างประมาณนั้นนะครับคือไม่ล้างในในส่วนนี้นะมันต้องล้างนะเพราะว่ามันเป็นถ้วยเหวี่ยงน้ำมันเครื่องนะครับ เหวี่ยงน้ำมันเครื่อง อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูเรื่อง ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ หาปั๊มก่อนนะครับ เคยมีลูกค้ามาให้ผมทำ อืม อ่าปั๊มหาย อ่าอยู่ในถาดอีกถาดหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ครับ มีจุดนี้นะครับผมให้ดูนะคร่าวๆนะครับ คือมีลูกค้าท่านหนึ่งยกรถมาไกลนะครับข้ามจังหวัดมานะครับเพราะว่าไปซ่อมมาไม่รู้กี่ร้านแล้วบอกไม่จบมีปัญหาเครื่องดังนะครับ ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับตกม้าตายเลยตรงนี้ใต้นี้นะครับเนี่ยใต้นี้นะ มันมีโอลิงอยู่สองตัวนะครับสองตัวนะตรงนี้นะ ต้องใส่ด้วยนะครับเวลาเราประกอบเข้าไปในแข้งนะ เดี๋ยวผมให้ดูแข้ง เพราะว่าจุดนี้ผมแก้มาสองคันละนะครับรถมีปัญหาเครื่องดังนะครับ แล้วยกมายกมาไกลด้วยนะครับผมเกรงใจนะผมทำคันนั้นผมไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะครับทั้งที่เปิดข้างคลัตช์นะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะมีโอลิงสองตัวนะครับ คือช่างเขาไม่ประกอบมานะครับปัญหาน้ำมันไม่ขึ้นบนนะครับแล้วก็บอกว่าไปแก้มาสองรอบละนะครับน้ำมันมันขึ้นนะครับแต่มันขึ้นน้อยนะครับทำให้กระเดื่องมันดังนะครับพอผมเปิดเปิดฝาครอบไอ้ตัวนั้นดูนะฝาดำนั่นนะน้ำมันมันขึ้นนะครับแต่ขึ้นน้อยมากนะครับผมก็เลยรื้อข้างคาร์ดเลยพอรื้อมาปั๊บไอ้ตรงนี้นะครับ ใต้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยเนี่ยใต้เนี้ย มันไม่มีซีลนะครับมันไม่มีโอลิงอยู่นะครับทำให้น้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นบนนะครับแค่นี้เองนะครับสองคันนะที่ผมมาแก้นะไอตัวตระกูลสูบตั้งนะ ซี จี เจ เอ็กซ์ จี แอล นะครับเป็นหมดนะครับมันต้องมีโอลิงสองตัวนะครับแค่นี้เองนะครับผมเจอสองคันละนะครับ คันนั้นผมก็ทำให้ฟรีนะครับให้เพราะว่าเจ้าของรถยกมาไกลนะครับยกมาตั้ง ข้ามจังหวัดมาร้อยกิโลนะครับแค่ปัญหานิดเดียวนะครับผมเลยทำให้ฟรีไปนะครับอ่าก็ ในส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับต้องรอประกอบนะครับถ้าประกอบเสร็จนะครับเราสตาร์ทเครื่องครับถ้ายังมีควันออกนะครับมันมีอยู่สองอย่างนะครับถ้ารถใครมีควันอยู่นะ อ่าก็คือลูกแหวนหลวมถึงจะคว้านมาใหม่บางทีช่างคว้านคว้านร่วงนะครับคว้านหลวมคว้านเอียงหรือว่าแหวนมีปัญหานะครับก็ผมก็เคยเจอนะก็คือคว้านใหม่แต่ว่าแหวนน่ะก็คือบางทีของเก่าเนาะมันเก่าเก็บแหวนมีปัญหานะครับรถเก่านะแหวนมีปัญหาเนี่ยผมก็ลองคว้านใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนโลงกลึงนะครับก็หายนะครับทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ยบางทีแหวนนะครับบางรุ่นนะอันนี้เป็นแหวนยี่ห้อนี้ครับ Honda นะครับ Honda จะปลอมจะแท้ก็ Honda ไว้ก่อนประมาณนั้นนะครับ คือบางรุ่นเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะที่เป็นกล่องสี สีออกเหลืองๆนะครับ คือของเทียมนะผมพูดเปรียบเทียบของเทียมนะของเทียมตามท้องตลาดนะครับ สีออกสีเหลืองนะผมเคยเจอปัญหานะครับเคยเจอปัญหาสองสามคันนะสองสามคันประมาณนี้นะผมเคยเจอปัญหาเรื่องแหวนนะครับมันกินเสื้อ ก็คือประกอบไปแล้วคว้านลูกนะครับคว้านลูกเปลี่ยนลูกแหวนใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเกรดเทียมนะครับมันกินเสื้อสูบนะครับมันกินเสื้อสูบเนี่ย แล้วทำให้มันเกิดควันควันขาวนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนเสื้อเลยนะครับยกตัวเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกแหวนยี่ห้อใหม่นะครับหายเลยนะครับหายเลยนะครับทุกวันนี้ผมก็เลยเน้นแบบว่าถ้าเกิดลูกสูบมันไม่หมดไซส์นะครับก็คือถ้ามันไม่เกินไซส์ร้อยนะผมก็ใส่ลูกสูบแท้ให้หรือว่าลูกสูบเกรดฮอนด้านะครับซึ่งอย่างคันนี้นะครับที่ต้องตีปลอกใหม่ก็หลักๆเลยนะครับของเดิมเป็นร้อยสิบนะครับ แล้วผมวัดไซส์เทียบไซส์ดูมันน่าจะมาไซส์ร้อยห้าสิบแล้วซึ่งถ้าเราคว้านก็คือดันหน้าไปไซส์สองร้อยมันก็จะได้ลูกเทียมหนึ่งคือได้ลูกเทียมนะครับก็เลยจะ เจ้าของรถต้องการลูกแท้นะครับผมก็เลยจำเป็นต้องตีปลอกเพื่อไล่ลูกแต่พอตีปลอกทั้งทีก็เลยคุยกันว่าใส่ร้อยยี่สิบห้าไปเลยเพราะว่ารถอาจจะเอาไปวิ่งทริปนะครับผมก็เลยใส่ร้อยยี่สิบห้าให้เขานะครับแล้วก็ลงห้าเกียร์ให้นะครับงานมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่ บางคันนะครับดันทุลังจะให้คว้านทั้งที่ลูกสูบมาไซส์ร้อยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าได้ลูกเทียมนะครับเพราะลูกสูบนะครับลูกสูบ เกือบทุกรุ่นนะครับมันจะมีแค่ไซส์ร้อยนะนอกจากว่าลูกสูบพวก เค อาร์ นะครับที่มีแค่ไซส์ standard นะครับลูกแท้นะมีแค่ไซส์ เอ บี ซี นะครับแต่ว่าไม่มีลูกไซส์ห้าสิบไซส์ร้อยนะครับมันจะมีแค่ลูกไซส์ standard นะลูกแท้นะครับแล้วก็บางรุ่นนะครับบางรุ่นก็จะมีแค่ลูกแท้อย่างลูกลูกแหวน N Pro นี่นะครับก็จะเป็นลูกแท้แค่ไซส์ standard นะครับไซส์ A ไซส์ B นะครับ แต่ในในกรณีลูกสูบทั่วไปนะครับลูกแท้ถ้าใครไปคว้านลูกสูบมานะครับไปทำเครื่องมาใหม่นะ อ่าก็มีบางบางท่านนะครับที่มานั่งคุยที่ร้านบอกว่ารถผมเพิ่งมีทำมานะครับใส่ลูกสูบไซส์สองร้อยแท้นะครับมีปัญหาควันออกนะครับผมงงเลยครับลูกสูบไซส์สองร้อยแท้มันไม่น่าจะมีขายนะเขาผลิตมาแค่ไซส์ร้อยนะครับอันนี้นะผมก็นั่งฟังไปนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับส่วนชุดวาล์วเนี่ยมีหลายคนถามนะว่าวาล์วมีขายไหมเนี่ย มันเป็นวาล์วรถยนต์นะครับผมบอกไปแล้วผมไม่มีขายวาล์วแท้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยเบิกวาล์วแท้ตัวหนึ่งประมาณสี่ร้อยบาทซึ่งมันราคาสูงนะครับผมก็เลยตัดปัญหาหนึ่งหายากสองแพงผมก็เลยตัดปัญหาทุกวันนี้ผมใส่วาล์วรถยนต์นะ วาล์วรถยนต์ให้นะครับ ซึ่งมันเทียบได้หลายรุ่นนะ อ่าแล้วก็มาตัดวาล์วเอานะครับผมว่ามัน บ่ามันหนากว่านะครับทนกว่านะครับใช้งานดีกว่านะครับ อ่าหลอดวาล์วเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่ายังฟิตอยู่นะครับ อืมสองตัวไอดีเสียถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตีบ่าตีหลอดอย่างเดียวนะครับไม่ได้ตีอ่าตีบ่าอย่างเดียวนะครับไม่ได้ตีหลอดอ่าเนี่ย จะเห็นร่องรอยกลึงอยู่นะครับ ตีตีบ่าอย่างเดียวนะครับไอดีเสียไม่ได้ตีหลอดนะครับอะไรที่เปลี่ยนผมก็บอกว่าเปลี่ยนนะอะไรที่ผมไม่ได้เปลี่ยนผมก็ไม่ได้ลงบิลนะครับไม่ใช่ว่าเออหลอดเนี่ยของเขามาดีนะครับไปลงบิลเอาตังค์นะครับว่าเออตีหลอดให้ใหม่ไม่ใช่นะครับก็คือมันดีอยู่ผมก็บอกว่าดีอยู่ผมก็ไม่ได้ตีนะเนี่ยก็เป็นหลอดเดิมนะ หลอดเดิมติดรถมาประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็ไปคำนวณเรื่องเรื่องรถตัวเองนะครับสำหรับใครที่จะบิ้วงานว่าสภาพรถเรานะครับสมบูรณ์มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าที่จะมาบิ้วนะครับไม่ใช่ว่าอ่าสมบูรณ์มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับเป็นงานซ่อมนะครับแต่พอมีงานซ่อมแต่ไม่อยากจะซ่อมแล้วก็ให้บิ้วอย่างเดียวพอบิ้วออกมาไม่ไม่จบมันก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับอันนี้ผมไล่อ่าเรื่องเครื่องนะครับเดี๋ยวขาดอยู่ประมาณรายการอยู่ประมาณ สองสาม รายการแล้วก็คิวงานยังไม่ว่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องว่างก่อนนะครับตามคิวถึงของมาบางทีงานมันคิวแรกไม่ว่างผมก็ไม่สามารถทำได้นะแต่นี้พอดีผมได้งานกึ่งมาผมก็เลยมาลงรายละเอียดให้ดูคร่าวๆนะงานกึ่งจะมีในส่วนสามส่วนนี้ครับทำฝาตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงแล้วก็ ตีปอกนี่แหละครับที่ที่ผมไปทำมานะลงกึ่งก็ส่วนนี้ผมก็มาอัดเองนะครับก็อัดเรียบร้อยนะครับ ฟิตฟิตนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนข้อเหวี่ยงนะครับบางคันถึงไม่ได้เปลี่ยนแต่ก็มีค่าตั้งศูนย์นะครับเพราะเราต้องต้องให้ชัวร์ครับว่าศูนย์ข้อเหวี่ยงมันใช้ได้นะครับ อ่าถ้าไม่อยากรื้อรอบสองนะครับผมก็ต้องตั้งไปเลยนะครับเพราะค่าตั้งศูนย์มันก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับห้าสิบหกสิบบาทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าผมก็ทำไปเลยนะครับในส่วนนี้นะครับ ส่วนเรื่องซีลนะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทุกตัวนะครับ ข้อดีของอ่าในตระกูล ซี จี นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับที่มันไม่มีเหมือน เจ เอ็กซ์ นะ อ่าในจุด ในจุดตัวอ่ากระเดื่องกด อ่ากดแข้งนะครับตรงนี้นะมันจะมีตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวกดอ่า คอเหวี่ยงนะครับ ไม่ให้มันดังนะอ่าในส่วนเนี้ยถ้าเป็นในตระกูล เจ เอ็กซ์ มันจะมีอยู่แล้วตัวเนี้ยมันจะเกิดปัญหาเยอะมากในเรื่องน้ำมันซึมนะ แต่ถ้าเป็นแข้ง ซี จี นะครับ ซี จี ของของแท้เนี่ยเนี่ยตัวเลขนะ ซี จี หนึ่งร้อยสิบเนี่ยอย่างนี้นะมันไม่มีนะครับ ซี จี หนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่มีผมเห็นมีในตระกูล เจ เอ็กซ์ นะและมีปัญหาหลายคันนะครับ อ่าเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงครับ มีลูกค้าโทรมาถามเรื่องน้ำมันซึมตรงนี้นะ เนี่ยพอดีรถมีรื้ออยู่ผม พูดไปเลยแล้วกัน นะครับตรงนี้นะครับน้ำมันซึมนะ อ่าเวลาเราประกอบเนี่ยเราต้องวัดดูซีลเนี่ยให้มันพอดีเวลาเราสวมเข้าไปนะถ้ามันขยับได้มันหลวมได้นะอ่าเดี๋ยวน้ำมันมันก็ออกนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะสึกนะถ้ามันสึกวิธีแก้นะครับวิธีแก้หนึ่งลองเปลี่ยนซีลดูก่อนให้ฟิตขึ้นนะครับตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีสปริงกดอยู่นะครับ หลายคันผมเห็นนะครับผมถอดมาไม่มีครับมันจะมีสปริงอยู่ตัวเล็กๆนะครับกดไว้นะครับไม่ให้ตัวนี้มันขยับเยอะนะครับ อ่าเราก็พยายามใส่นะครับให้มันครบส่วนใหญ่ผมไม่เห็นติดมานะมีน้อยมากที่มันจะติดมาตรงนี้มีมันมีสปริงอยู่ตัวเล็กๆนะเดี๋ยวผมหาให้ดูก่อน คันนี้น่าจะมีมาครบอยู่นะครับเพื่อเพราะว่าไอตัว เครื่องตัวนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์นะผมว่าสมบูรณ์ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะครับ อ่านี่ครับ เผื่อบางท่านทำรถกันเองแล้วไม่รู้ว่าอุปกรณ์มันขาดหายหรือเปล่านะครับมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันจะทำให้ตัวเนี้ยไม่ ไม่หลวมนะครับน้ำมันไม่ซึมนะแต่ถ้าเราแก้เราเปลี่ยนซีลแล้วมันแก้ยังแก้ไม่หายนะ ตัวแข็งตัวเนี้ย ต้องมีการ ตีปอกใหม่ก็คือตีปอกทองเหลืองนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ต้องตีปอกทองเหลืองใหม่นะครับถ้ามันหลวมนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะอุดกาวเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนโอลิงให้มันตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็อุดกาวไปเลยจบปัญหาไปเลยนะครับอุดกาวตายไปเลยนะครับไม่ต้องไปไปให้มันขยับนะแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ด้านในมันจะมีเวลาเราประกอบเนี่ยมันจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งนะ อ่าถ้าเราประกอบเข้าไปข้างในเนี่ย มันจะมีแหวนอยู่ด้านในตัวหนึ่งนะครับคืออยู่ด้านในตรงนี้นะแหวนบางนะครับ ก็ ร้อยละแปดสิบไม่มีมานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ไม่ค่อยจะใส่กันมานะ ร้อยละแปดสิบนะครับ คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีมานะผมพูดตรงๆนะเนี่ยอย่างนี้นะเวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในนะเนี่ย อ่ะมันจะมีอยู่ด้านในตัวหนึ่งร้อยละแปดสิบผมบอกเลยไม่มีมาแน่นอนนะครับ งานก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าว่างประกอบเสร็จผมสตาร์ทเครื่องเดินเครื่องเสร็จก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันติดปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนสูบตั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่แค่เรื่องเดียวครับ เรื่องเรื่องดังนะครับเรื่องดังนะครับมันเป็นรถกระเดื่องนะ รถกระเดื่องเนี่ยเอาให้เงียบนี่ยากมากนะครับผมบอกเลยนะครับบางสำนักเขาทำกันหมื่นกว่านะครับทำเครื่องอย่างเดียวนะครับมันถึงเงียบนะที่ว่าหมื่นกว่าเขาเปลี่ยนอะไรมั่งเขาเปลี่ยนชุดกระเดื่องชุดอ่าแคมอะไรต่างๆเขาเปลี่ยนหมดนะครับเปลี่ยนทุกอย่างนะ ชุดกระเดื่องกระเดื่องตีนผีกระเดื่องล่างอ่าพวกเฟืองพวกนี้ครับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะ แพงนะครับแต่ว่ามันก็จะเงียบขึ้นนะครับพวกนี้นะครับที่ทำให้มันดังนะเนี่ย เนี่ยชุดนี้ครับกระเดื่องตีนผีเนี่ยต้องเปลี่ยนให้หมดนะ นี่ครับ ชุดนี้ต้องเปลี่ยนให้หมดถ้าถ้าเอาเงียบจริงนะเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับทั้งทั้งหมดเลย ชุดกระเดื่องเนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงข้างเขาเหวี่ยงตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หลายสำนักก็ทำลูกนึงก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับที่เขาทำจบนะแต่ผมทำราคาหลักพันนะครับผมจะไปเทียบกับราคาหมื่นมันก็ไม่ได้นะครับต้องเอาพอประมาณนะครับไม่งั้นงบก็บานปลายนะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงอีกโพสต์หนึ่งนะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่ามันคนคนละคันคนละเรื่องนะครับ